สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้าป่านะคะ ปีนี้นะคะ เข้าป่าครั้งแรกของปีนะคะ ลุ้นกันว่าจะเจออะไรหรือเปล่า เจอเห็ดหรือเปล่า มาดูกันค่ะ โอ้ เจอดอกแรกพี่น้องเอ้ย กำลังตะปุขึ้นมา ไป จัดไป หนึ่งดอก สองดอก เห็นอีกแล้ว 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 ตะปุพี่น้อง มันอยู่ไกลทางเนาะ มันอยู่ไกลทาง คนก็แวะเก็บ สองดอก อันนี้ดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมาน อากาศดีดี เย็นสบาย 18 องศา แดดกำลังออก เราก็มาเดินป่ากัน เสียงนกเสียงการ้อง เห็ดมันปูกำลังออกคือกันเด้อค่ะ น้อยๆ ตะปุติปินี่เนาะ มีคนมาเหยียบอยู่ เลือกเอาดอกใหญ่ที่สุด ยังบ่ใหญ่ปานใด คนเพิ่นมาเก็บเอาบังแล้ว เฮาก็เก็บเอาดอกใหญ่สุด ใหญ่สุดก็บ่ได้นี่ กำลังกุบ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  เลือกเอาเนาะจ้ะ มีฮอยคนย่าง ดอกน้อยๆก็เอาเด้อ ปีแรก เที่ยวแรกของปี เฮามาเบิ่ง สำรวจเบิ่งป่า เห็ดมันปูพี่น้อง ปุติปิ อีกเดือนหนึ่งคือสิงาม เก็บแบบพิถีพิถันเลย ต้องให้คนมาเหยียบ ได้ เหยียบมันตอนมันน้อยๆ มันขึ้นมาได้เป็นจั่งซี้ ได้จักพัดหนึ่งก็ได้ ดอกกำลังจีน้อยๆ อากาศมันถึง อาจฝนตกกับฮ้อนสลับไป ช่วงนี้คนไปเที่ยวเด้อค่ะ เงียบๆ คนไปหาเที่ยว เฮาก็บ่ได้ไปเที่ยวทางใดเนาะจ้ะ ช่วงนี้ ก็เลยมาส่องเบิ่งป่า กำลังตุ่มๆ ตะปุติปิ เก็บกันแบบบรรยากาศสบายสบาย ทางอื่นเพิ่นดอกใหญ่แล้ว ของเฮาตรงนี้มันบ่ใหญ่ ใหญ่ช้าๆ เด้ทุกปี เต็มอยู่ เฮาเลือกอันนี้ปล่อยไว้เลยจ้ะ เห็ดมาแล้ว เห็ดน้อยๆ เด็กน้อยเก็บไว้ ได้อีกแล้วพี่น้อง ดอกนี้กำลังงาม ดอกนี้ดู ไป เข้าป่ากัน เข้าป่า เข้าป่าลึกๆ ไปอีก ตรงนี้อ่ะ บ่มี หลังจากเพิ่นตัดขอบป่าออกเนาะ พอขอบป่าเพื่อกันลมบ่ให้ลมเข้ามาในป่าแล้วมันจะฮ้อนอ้าว เห็ดสิออกหลาย หลังจากที่เจ้าของที่เพิ่นตัดขอบป่าออกแล้ว บัดนี้ลมมันลวง เห็ดบ่ค่อยมีเด้อค่ะ เพิ่นก็เลยหายากนิดหน่อย เฮาต้องเข้าลึกๆ ก่อน เบิ่งกันไป ป่าธรรมชาติงาม ก็มาเจอเห็ดเน่า บ่มีคนมาเห็น เน่าไปแล้วหนึ่งดอก